สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันกับผมวันนี้เร็วหน่อยเนี่ยอัดคลิปอยู่ก็ประมาณสักบ่าย 3:30ครับ ก็นะครับการไลฟ์สดเนี่ยเพื่อนๆบางท่านนะครับอาจจะสอบถามกันเข้ามาไม่มีการกิจกรรมตรงนี้เหรอทุกทีวันอาทิตย์เนี่ยจะต้องมาคุยกันยาวๆในบรรยากาศสดๆหรือว่าเป็นเพราะนะครับในวันนี้มัน cancel ไปสำหรับรุ่นใหญ่ MotoGP นะครับไม่มีการแข่งขันเนี่ยบางท่านก็งงอยู่ว่าเอ๊ะเกิดอะไรยังไงกันขึ้นไม่ได้ติดตามกัน มีเหมือนเดิมครับต่อให้จะมีการแข่งขันไม่มีการแข่งขันเนี่ยไลฟ์สดในสุดสัปดาห์ตามจริงก็ไลฟ์ตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่แล้วนะครับถ้าสุดสัปดาห์ไหนมีการแข่งขันเนาะดังนั้นนะครับประมาณสักทุ่มหนึ่งละ ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งคง เวลาคงจะอยู่ราวๆนี้นะครับเดี๋ยวก็มาเจอกันแต่เดี๋ยวผมขอคิดสักหน่อยนะครับว่าผมจะไปไลฟ์ที่ นี่นะครับ YouTube หรือว่าจะไปที่ Facebook ดีแต่ผมมั่นใจนะครับว่าเพื่อนๆก็คงจะเป็นกลุ่มเดียวกันนั่นแหละไม่ว่าจะจัดตรงไหนก็ถือว่ามาคุยกันได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับแต่วันนี้ก็เลยจะทำคลิปนะครับ spare ไว้ก่อนดีกว่านะครับเผื่อว่าผมอาจจะ เปลี่ยนใจไปไลฟ์ใน Facebook เนี่ยโอเคนะครับช่องนี้ก็จะได้มาคุยกันในคลิปปกติกันเอาไว้รอนะครับ วันนี้นี่ใครยังตามกันไม่ทันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับมันเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศไม่มีอะไรเลยนะครับคือดินฟ้าอากาศมันไม่เอื้ออำนวยแหละ ก็สืบเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงตารางเวลาการแข่งขันสลับกันไปก่อนหน้านี้ทุกท่านจะได้เห็นว่าการแข่งขัน race เต็ม 27 รอบเนี่ยทำไมถึงย้ายมาในวันเสาร์เมื่อวานนี้ก็เพราะการนี้นะครับเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาที่นู่นเนี่ยเขาพยากรณ์บอกว่ามันจะมีพายุจะมีลมมีอะไรต่างๆนะฮะมีฝนทัศนวิสัยจะไม่ดีไม่เหมาะครับกับการแข่งขันเนี่ยซึ่งมันก็เป็นตามจริงครับมันก็เป็นไปตามนั้น บางท่านอาจจะตั้งประเด็นนะครับ ขึ้นมาว่าเขาไม่ได้สนใจนักแข่งรุ่นเล็กรุ่นกลางหรอ เขาห่วงแต่ชีวิตนักแข่ง MotoGP หรอ นะครับรุ่นเล็กรุ่นกลางทำไมถึงอนุญาตให้ลงแข่ง จะไป ต่อว่าทางผู้จัดแบบนั้นก็ไม่ถูกนะครับผมไม่ได้ว่ามาแก้ตัวแทนดอนน่านะแต่ผมจะมาอธิบายด้วยเหตุด้วยผลให้ฟัง พายุเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้มาในช่วงเช้าครับ มันจะมาในรอบบ่ายๆของที่นั่นซึ่งมันก็จะตรงกับเวลาที่ MotoGP เนี่ยจะลงแข่ง เขาก็เลย <coughs> เรียกว่าเลื่อนกันไปมีอยู่แค่นี้เองนะฮะแต่บังเอิญนะครับว่า มันก็มาในช่วงที่ Moto2 กำลังลงสนามพอดี รุ่นของน้องก้องสมเกียรติจันทราแข่งขันนั่นแหละ ลงมา เลยทำให้ Moto2 ก็แข่งกันไปได้ ไม่เท่าไหร่เขาก็ตัดจบ ก็เอาคะแนนมาหารครึ่ง อย่างวันนี้โทนี่อาโบริโนชนะนะครับจากปกติจะได้25แต้มเนี่ยก็ได้ 12.5 แต้ม น้องก้องสมเกียรติจันทราเข้าที่7ก็ได้ไปประมาณ 4.5 แล้วผมจำไม่ผิดประมาณนั้นใช่ไหมฮะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ก็คือ สองประเด็นละประเด็นแรกก็คือเป็นในเรื่องของเวลานะครับที่ฝนมันไม่ได้มารุ่นเล็กรุ่นกลางนะถ้าตามพยากรณ์แต่ถ้าถึงมันมารุ่นไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าในตอนนั้นเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันดูอันตรายดูเสี่ยงเขาก็ยกเลิกเขาก็ cancel อยู่ดีครับเขาไม่ปล่อยให้นักแข่งลงไปแข่งขันอะไรขนาดนั้นหรอกใช่ไหมนั่นคือประเด็นแรก ประเด็นที่2ก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นกลางเขาไม่มี sprint นะครับเขาแข่งขันกันรอบเดียวเขาไม่มี2รอบเหมือน MotoGP ดังนั้นก็คือโอเค MotoGP เนี่ย sprint เนี่ยมันจะยกเลิกไม่ยกเลิกเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับ race เต็ม race เต็มก็คือ27รอบเนี่ย ดังนั้นเขาก็เลยต้องเลื่อนนะครับ main race 27รอบเนี่ยไปแข่งขันในวันเสาร์แทนไปประมาณนั้นเอง คือเห็นคอมเมนต์ของบางท่านยังบอก ไปห่วงแต่ MotoGP นะรุ่นเล็กรุ่นกลางไม่อะไรกันเลยเหรออย่างเงี้ยโอ้นะครับไม่อยากให้ไปสร้างกระแสดราม่าไปเข้าใจผู้จัดเขาผิดแบบนั้นผมกลับชื่นชมเขามากกว่านะครับ ทางผู้จัดนะว่า ถ้าไม่เลื่อนเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะมันงานกล่อยน่าดูเลยล่ะ เอาตามจริงเราดูผ่านหน้าจอทีวีหน้าจอโทรศัพท์แบบนี้เรายังรู้สึกเซ็งเลยแล้วพวกที่ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเลยครับ บางคนที่เดินทางข้ามประเทศเลยนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ในออสเตรเลียครับอาจจะอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่า จะไปเที่ยวไปอะไรก็ตั้งใจแล้วก็ไปจะไปดูอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ไม่ได้ดู MotoGP ไม่ใช่การตัดจบแต่เป็นการ cancel การแข่งขันไม่ต้องลงสนาม นะครับมันอันตรายกว่านะฮะแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ คือต่อให้เป็นรุ่นไหนเขาก็ไม่ให้แข่งหรอกสภาพนั้นน่ะใครที่ดูในไลฟ์สดเมื่อเช้านี่จะเห็นนะครับ จะเห็นเลยแหละว่าฝนมันอาจจะไม่ได้ว่ามาหนักหนามากมายอะไรหรอกแต่ที่มาน่ากลัวคือลมฮะ กระแสลมเนี่ยพัดขึ้นฝั่งมาเนี่ยโอ้โห แค่เดินก็ยังจะปลิวอยู่แล้วแล้วแข่งขันกันเนี่ยนะครับแม้ว่าพื้นสนามมันจะเปียกก็ตามแต่ความเร็วมันก็ 200-300 อยู่ดีอ่ะ ดังนั้นมันจะไป เอาความเสี่ยงไปเพื่ออะไรล่ะทั้ง3รุ่นใช่ไหมครับเขาก็ยกเลิกก็มีแค่รุ่นเดียวที่แข่งจบ ก็คือรุ่น Moto3 Moto3 ก็แข่งจบแบบลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นยังไงหมายความว่า track มันก็เปียกมาก่อนหน้านู้นอยู่แล้วนักแข่งก็ล้มไปเยอะ สุดท้ายนะครับ เดนิสออนทูก็ชนะการแข่งขันไป <coughs> แล้วก็มาในรุ่นกลางเนี่ยก็แข่งกันได้ไม่จบเขาก็ตัดจบก่อนเพราะว่านักแข่งล้มเยอะมาก โชคดีนะครับที่ก้องสมเกียรติจันทรานี่เอาตัวรอดนะครับยังอยู่รอดปลอดภัยในคันที่ 7 คนอื่นนักแข่งไม่ว่าจะเป็นนักแข่งระดับ big name ไม่ big อะไรก็แล้วแต่เนี่ยล้มกันไปเกือบครึ่งเลยมั้งนะครับเมื่อเช้านี้ 7:15 นะครับลงสนามกันไปเนี่ย ก้องสมเกียรติก็จบอันดับที่ 7 ก็ได้แต้มมาตอนนี้คะแนนสะสมของก้องยังคงอยู่อันดับ 5 นะ นะครับมีหนำซ้ำ ก็คนที่เขาตามก้องมาก็คืออลอนโซโลเปสหมายเลข21เนี่ย วันนี้เขาล้มนะฮะ เขาล้มนะครับอยู่ในกลุ่มหัวแถวแล้วก็ล้มไปนั่นก็หมายความว่าอันดับ 5 ของก้องมันอาจจะไม่ได้ สูสีเหมือนกับสนามที่แล้วเรายังคิดว่าก้องจะเสียอันดับ5ไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพอจบ ไปที่อินโดนีเซียเนี่ยแต่พอจบที่นี่ไปปุ๊บคะแนนก้องก็จะยืดอลอนโซออกไปอีก สบายใจขึ้นไปแล้วก็สุดสัปดาห์นี้นะครับไทยแลนด์แดนสยามนะฮะที่บ้านเราเนี่ยที่บุรีรัมย์เนี่ย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าก้องเนี่ยจะหนี นะครับหนีอลอนโซออกไปอีกแล้วก็ ไปลุ้นนะครับกับอารอนคาเนตต่อ ประมาณนั้นนะฮะ นะครับก็เรื่องของ MotoGP ในตอนนี้ก็หลายๆคนคงเสียดายแทนฮอยมาตินละ เมื่อวานนี้ก็ไปพลาดท่าเสียทีในเรื่องของยางเรื่องของอะไรต่างๆก็แล้วแต่ละนะฮะ ก็ส่วนต่างในตอนนี้ขยับเป็น27แต้มอ่ะ มันก็ตีไว้ประมาณ27แต้มก็ประมาณ1สนามละอะที่จริง1สนามคือ25แค่บวกสปรินต์ก็ไม่ใช่เนาะ37ก็นะครับจากนี้ไป4สนาม4สนามแฟนๆมาตินก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ แฟนๆมาตินยังคงเรียกว่าได้ลุ้นกันแน่ๆล่ะกับนะครับความเร็วที่เขามีอยู่อันนี้ต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับว่าเขาเร็วได้จน หลายๆคนเนี่ยโอ้โหทึ่งมากนะครับว่าเขาไปทำยังไงเขาถึงทำได้เร็วขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่นะก็อย่างว่าครับเกมการแข่งขันมันไม่ได้มีแค่ครึ่งเดียวเหมือนสปรินต์มัน27รอบอะไรอย่างเงี้ย20กว่ารอบในแต่ละสนาม มันก็ต้องบริหารจัดการสู้กับความเปลี่ยนแปลงสู้กับอะไรต่างๆนะครับในแต่ละรอบที่ผ่านไปเนี่ยก็ทีมงานนะครับได้ประสบการณ์2สนามซ้อนนั่นแหละสำหรับพลาแม็ก นะฮะคาดว่านะครับก็คงจะ ไม่มีสถานการณ์ในแบบนี้อีกหรอกผมว่านะถ้าจะพลาดน่าจะเป็นพลาดเรื่องอื่นที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับยางผมคิดว่าประมาณนั้นครับ ทีมพลาแม็กก็ชนะนะครับโยฮันซาโก้ชนะไว้เนี่ย มาตินก็อันดับที่5เพราะเขามันก็แบเบอร์เลยครับเรื่องของคะแนนประเภททีมนะไม่มีใครตามทันหรอกในตอนนี้มัน ส่วนต่างเนี่ยมันเกือบ100แต้มนะครับคร่าวๆก็น่าจะประมาณ80กว่าแต้มมั้งที่เขานำ VR46 อยู่ คะแนนประเภททีมแต่ถ้าคะแนนประเภทผู้ผลิตอันนั้นดูคาติเขาก็กวาดกันไปแล้วนะครับตั้งแต่สนามก่อนหน้านู้นกันไปเนาะ เอานะครับในตอนนี้พรรคพวกเพื่อนฝูงบางท่านก็ส่งข่าวมาว่าที่บุรีรัมย์เขาก็มีตู้คอนเทนเนอร์มีอะไรไปลงแล้วล่ะ นะครับก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้จัดงานที่จะใช้อำนวยความสะดวกที่จะเรียกว่าไปนะครับเตรียมนะครับในอีกวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยมันก็เหลืออีกแค่5วันนะครับ ก็จะลงสนามกันไปแล้วอ่ะดังนั้นตอนนี้เขาก็กำลังวุ่นวายกันนะ ผมเดี๋ยวจะเอารูปนะครับมาลงให้ดูนะครับมีเพื่อนๆนะครับที่เกาะติดสถานการณ์อยู่ตรงนั้นเขาก็เรียกว่าส่งข้อมูลมาก็ขอบคุณเลยนะครับคุณนายนะฮะ เดี๋ยวจะเอารูปที่คุณนายส่งมาเนี่ยก็เอา ลงให้เพื่อนๆได้ดูอาจจะมีอะไรที่มันมากกว่านั้นนะครับแต่คงจะค่อยๆเก็บไปนะครับสำหรับสถานการณ์ความพร้อมที่เกิดขึ้นกับที่บุรีรัมย์นะฮะซึ่ง เดี๋ยวเราคงจะอาจจะมีการนัดกันอะไรกันตรงนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันในไลฟ์สดดีกว่าตรงนี้ผมจะไม่เปิดประเด็นอะไรเยอะเพราะว่าในไลฟ์สดเรา มีโอกาสเรามีเวลาเนี่ยที่มันยาวกันไปกว่านี้นะฮะทุกคนแค่อยากจะบอกว่า เสียดายนะครับเสียดายแทนเพื่อนๆบางท่านที่เรียกว่า วางแผนมันไม่ใช่เป็นความผิดของพวกเราหรอกก็คือสถานการณ์และก็ไม่ใช่ความผิดของผู้จัดด้วย บางท่านก็บ่นกับผมมาโอ้พี่ปุ้ยผมอุตส่าห์ตั้งใจคือเมื่อวานก็ไม่ว่างแล้วเพราะว่ามันเปลี่ยนกระทันหันไง นะครับไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวบางคนก็ขาดงานลางานไม่ได้ก็ไม่ได้ดู main race ในวันเสาร์แล้วเนี่ยตั้งใจจะมาแก้มือใน sprint วันอาทิตย์แม้จะครึ่งทางก็ตามอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เกิดการแข่งขันนะเนาะก็เสียดายแทนในตรงนั้นนะครับ ก็ เอาเป็นว่า สนามไหนที่มันมีเรื่องของดินฟ้าอากาศที่มันไม่เอื้ออำนวยนะครับเรื่องของความปลอดภัยของนักแข่งจะต้องมาก่อนสิ่งอื่นใดอยู่แล้วซึ่งนะครับผมเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าที่สุดสัปดาห์นี้นะครับอีก 4-5 วันข้างหน้าเนี่ย บุรีรัมย์คงจะไม่เป็นเหมือนฟิลิปไอแลนด์นะครับที่ออสเตรเลียหรือไม่เหมือนกับ ปีที่แล้ว ใครที่อยู่บุรีรัมย์อยู่แถวอีสานใต้แถวสายนู้นนะครับก็นะถ้าไม่รบกวนเกินไปนะครับเพื่อนๆให้ข้อมูลกันมาหน่อยจะให้ตอนนี้เลยก็ได้นะครับในคลิปนี้ในคอมเมนต์เนี้ยหรือจะไปคุยกันในไลฟ์สดก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือว่าใน YouTube ที่นี่ก็แล้วแต่ว่า พอจะมีโอกาสที่ฝนจะตกไม่ตกยังไงนะครับความเป็นไปได้ความเสี่ยงมากน้อยเป็นยังไง ถ้าเป็นที่บ้านผมในตอนนี้เพื่อนๆครับ มันก็ให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยมันก็จะมีท้องฟ้านี่ปลอดโปร่งนะครับแต่ก็มีเมฆบางๆตอนนี้ลมเย็นเนี่ยพัดมาแล้วฮะตอนนี้รู้สึกว่าหนาวๆเย็นๆแล้วล่ะ แต่จะมาพร้อมฝนหรือเปล่าเรายังไม่ทราบเรายังไม่รู้ไงแต่อีกอย่างก็คือ บ้านผมมันเป็นอีสานเหนือไงฮะออกเหนือแล้วล่ะแต่ทางบุรีรัมย์จะเป็นอีสานทางใต้ระยะทางมันก็ห่างกัน 200-300 กิโลก็ไกลอยู่ดังนั้นจะมาอ้างอิงจากบ้านผมก็คงไม่ได้ใช่ไหมฮะ นะครับก็ฝากกันไว้หน่อยใครอยู่แถวนั้นนะครับรายงานดินฟ้าอากาศกันมานะ ตอนนี้ก็4สนามที่เหลืออยู่เนี่ยคะแนนย้ำนะครับว่ามันยังไม่ขาดลอยนะเพื่อนๆฮะอย่าเพิ่งมองว่ามันน่าเบื่ออะไรฮะ ยังไม่ขาดลอย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ได้ลุ้นอยู่ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ตำแหน่งแชมป์โลกนะครับแม้ว่า2คนเท่านั้นนะครับที่มีโอกาสมากที่สุดก็คือเปโก้กับมาตินเนี่ย27 แต้มกับอีก4สนาม4สนามเพื่อนๆสนามหนึ่งมี37คะแนนก็คูณเข้าไปนะฮะคูณ4เข้าไปมันก็เยอะอยู่ยังไม่ขาดลอยครับเผลอๆอาจจะได้ชิงดำกันนู่นแหละผมว่านะ ซึ่งบางท่านบอกว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นละไม่อยากให้มันตัดสินเร็วๆหรอกแชมป์โลกอ่ะนะครับถ้ามันตัดสินเร็วไปเดี๋ยวมันจะ หมดสนุกอะไรอย่างนี้ไงนะครับ ไม่อยากให้บางปีมาตัดสินที่ประเทศไทยไงบางท่านบอกว่าไม่เอาแบบนั้นนะครับเอาไปชิงดำกันที่สนามสุดท้ายที่บาเลนเซียไปเลยนะครับจะได้รู้ความกดดันความสนุกความเร้าใจมันจะได้มีมากขึ้นอะไรอย่างนี้อ้าวนะก็ว่ากันไปในตรงนั้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเรื่องของแชมป์โลกก็แข่งกันไป เรื่องของลุ้นตำแหน่งเก้าอี้ของ Honda ว่างอยู่ตำแหน่งหนึ่งก็ต้องลุ้นกันต่อไป อนาคตของนักแข่งบางคนนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อ นะครับรวมทั้งแนวโน้มการทำรถการอะไรก็มันมีอะไรให้ได้ลุ้นหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะอันนี้เรามองแค่ MotoGP นะ ผมอยากให้ทุกคนได้ดูทุกรุ่นนะครับเอาตามจริง ไม่อยากให้ติดตามแค่รุ่นใหญ่ เพราะว่าอย่างรุ่นกลางก็มีน้องก้องใช่ไหมครับที่ตอนนี้คะแนนอยู่อันดับที่5แล้วก็ มีโอกาสที่จะหนีนะครับมีโอกาสที่จะรั้งเก้าอี้อันดับที่5เนี่ย ได้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพอได้คะแนนในสนามนี้แล้วคู่แข่งคนสำคัญเนี่ย ก็หลุดไปอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสนาม ช้างเนี่ยก้องถือว่าแข็งแกร่งมากผมไม่อยากให้พยายามมองถึงความผิดพลาดของเขาในปีที่แล้วหรอกฮะทุกคนมันก็มีโอกาสผิดพลาดทั้งนั้นเวลาที่ฝนมาเนี่ยแต่ถ้าถามผมว่าเขาแข็งแกร่งไหมที่บุรีรัมย์เนี่ย ก็สุดยอดแหละครับแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งอยู่ดังนั้นก็ลุ้นก้องสมเกียรติจันทรานะครับว่าจะขึ้นไป top 3 top 4เนี่ยจะใกล้เคียงไหมซึ่ง ถ้าจะใกล้เคียงเนี่ยจะต้องทำผลงานที่ดีใน home race ของเจ้าตัวนะครับในบุรีรัมย์เนี่ยให้ได้ มีโอกาสสูงมากๆนะครับถ้าทำได้มีโอกาสที่จะขึ้นไปลุ้น top 4ได้เหมือนกันนะจะว่าไปนะครับรวมทั้งรุ่นเล็ก เนี่ยมันโอ้โหนะคือ มันมีอยู่ประมาณ5คนนะครับตอนนี้ 4-5 คนที่ได้ลุ้นแชมป์โลกกันยังตัดสินไม่ได้ครับอันนี้สนุกกว่า Moto2 สนุกกว่า MotoGP แน่เรื่องของ เก้าอี้แชมป์โลกในปีนี้นะตกลงว่าใครจะได้คู่ควรที่จะขึ้นไปอยู่บนจุดนั้นใช่ไหมเอาเพื่อนๆครับก็เตรียมตัวกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการไลฟ์สดการพูดคุยประเด็นต่างๆแบบรวดเร็วทันใจถามมาตอบไปนะเดี๋ยวนั้นเลยหรือว่าจะเปิดประเด็นอะไรก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวกับรถแข่งไม่เกี่ยวกับอะไรเนี่ยนะครับก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งถึงทุ่มครึ่งก็จะเคลื่อนไหวอยู่ราวๆนี้แหละถ้าไม่เจอกันใน YouTube ที่นี่ก็คงจะเป็น Facebook ผมเนี่ยมีทั้ง YouTube ทั้ง Facebook แล้วก็ทั้ง TikTok 3 แพลตฟอร์มเลยนะแล้วผมใช้ชื่อเดียวกันครับเพื่อนฮะก็คือ Biker Man ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็คนรัก MotoGP Biker Man ชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็คนรักเป็นภาษาไทยแล้วก็ MotoGP เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับก็ไปเจอผมที่ไหนนะครับใน3แพลตฟอร์มนี้ก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับซึ่งผมก็จะพยายามไม่เอาคลิปจากตรงนี้ไปลงอีกช่องนึงแบบอะไรเงี้ยก็คือพยายามจะทำคลิปของใครของมันรู้อยู่ว่ามันลำบากมันยากมันเสียเวลาแต่อยากจะให้กลิ่นอายรสชาติมันแตกต่างกันนะครับในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยก็ถือว่านั่นก็คือสิ่งที่พยายามทำให้กับเพื่อนๆเนาะเอาโอเคนะครับเดี๋ยวคืนนี้เราค่อยว่ากันก็เสียดายแทนนะครับสำหรับใครที่ตั้งใจจะดูวันนี้แล้วพลาดไม่ได้ดูนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวอีก 4-5 วันเนี่ยค่อยไปลุยต่อกันในสนามช้างที่บุรีรัมย์ในบ้านเรา